Of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death.
Welcome back to Harry Potter's World with Teacher Noonny. สวัสดีค่ะคุณหนุนนะคะ กลับมาเรียนภาษาอังกฤษจากหนังสือเรื่อง Harry Potter กับคุณหนุนกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจคุณหนุนก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ and share นะคะ อย่างแรกเลยคุณหนุนก็จะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ อ่านภาษาอังกฤษให้ฟังหนึ่งรอบ แล้วก็ลองฟังดูว่าเราจับใจความได้แค่ได้แค่ไหน ถ้าอยากจะฝึกพูดตามก็สามารถที่จะ pause และพูดตามไปด้วยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาแปลไปด้วยกัน แล้วก็คำศัพท์คำไหนน่าสนใจ คุณหนุนก็จะเน้นให้นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราถึงตรงที่มิสเตอร์เดอร์สลีย์เริ่มเห็นอะไรแปลกๆเต็มไปหมด มีผู้ชายใส่เสื้อคลุม Violet Cloaks มากอดเขา แล้วก็มีแมวตัวหนึ่งนั่งอยู่ตรงกำแพง แล้วก็มองเขาแปลกๆอ่ะ แล้วก็เขาก็ said Mister Dursley loudly นะคะ ก็ถึงตรงนี้ว่าเขาก็เหมือนชิวๆไล่แมวใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเอ่อแต่แบบ loudly คือพูดเสียงดังชิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ภาษาอังกฤษนะคะอ่ะ The cat didn't move. It just gave him a stern look. Was this normal cat behavior? Mister Dursley wondered, trying to pull himself together. He let himself into the house. นะคะเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็เขาก็ไปแล้วก็อย่างเสียงดังเลย loudly แล้ว the cat didn't move แมวก็ไม่ขยับเลยนะคะ didn't move อ่ะ it just just แปลว่าแค่ gave him a stern look ก็แค่มองเขาแบบนิ่งๆ มองแบบจ้องๆ อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ gave him a stern look. Was this normal cat behavior? Normal ก็คือปกติธรรมดานะคะ behavior แปลว่าพฤติกรรม นี่เป็นคำถามใช่ไหมขึ้นด้วย was was this normal cat behavior นี่มันเป็นนิสัยแมวปกติปะเนี่ยมันมันมันมาจ้องคนแบบนี้แล้วมันก็ทำเหมือนมันอ่าน ถ้าเกิดที่เรียนมาแล้วใช่ไหมคะก็คือแบบว่าอ่านอ่านป้ายป้ายถนนได้ ดูแผนที่เป็นมันประหลาดจังเลยอย่างเงี้ย Mister Dursley wondered wonder ก็คือสงสัยนะถ้า wonderful คือวิเศษยอดเยี่ยมถ้าเกิด wonder เฉยๆเนี่ยแปลว่าสงสัยนะคะ เหมือนที่เขาชอบพูดกันว่า Wonder Woman ก็คือผู้หญิงขี้สงสัยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ <laughs> trying to pull himself together pull oneself together นะคะการที่แบบว่าเราจะดึงตัวเองมารวมกันคือแบบควบคุมพยายามควบคุมตัวเองนะ trying แปลว่าพยายาม เขาก็พยายามจะคุมตัวเองนะ pull himself together ถ้าเราพูดกับเพื่อนก็แบบ pull yourself together คุมตัวเองหน่อยแก คุมตัวเองหน่อยประมาณนี้เออให้ใจเย็นๆ He let himself into the house เขาก็ให้ตัวเองเข้าบ้านไปนะคะ มาดูหน้าตาน้องแมวกันค่ะ ประมาณนี้ stern look ก็คือแบบเนี้ยนั่งจ้องเนี้ยว่าไงมนุษย์อะไรอย่างงี้ส่วน มิสเตอร์ Dursley ก็แบบว่า what this normal cat behavior นี่มันนิสัยแมวปกติมันเป็นอย่างนี้เหรอ ที่มันจะทำแบบนี้นะ อ่ามาต่อกันค่ะ ฟังก่อนนะคะ Listen first. He was still determined not to mention anything to his wife. Missus Dursley had had a nice, normal day. She told him over dinner all about Missus Next Door's problems with her daughter and how Dudley had learned a new word, won't. Mister Dursley tried to act normally. When Dudley had been put to bed, he went into the living room in time to catch the last report on the evening news. นะคะอ่ะเรื่องก็มีอยู่ว่าเป็นยังไงต่อ ก็เขาก็กำลังสงสัยอยู่ว่าตัดสินใจนะคะ he still determined ยังคงนะ determined ตัดสินใจว่าจะไม่บอกภรรยาก่อนดีไหมนะคะ not to mention anything to his wife นะคะ mention ก็คืออ้างถึงนะพอ not to mention ก็คือไม่อ้างถึงไม่พูดถึงอะไรเลยกับภรรยาของเขา Missus Dursley had had a nice normal day. So Missus Dursley เนี่ยคุณนายเขาก็แบบว่ามีวันดีๆมาทั้งวันเลยนะ had had a nice normal day เป็นวันธรรมดาของเธอ She told him over dinner all about Missus Next Door's problems นะเธอก็เล่าให้สามีฟังตลอดทั้งอาหารค่ำเลยเกี่ยวกับ Missus Next Door คือคนข้างบ้านนะ problems ปัญหาของคนข้างบ้าน คุณนายข้างบ้านเกี่ยวกับลูกสาวของเธอนะอ่ะ She told him told ก็คือบอก over dinner คือแบบในช่วงตอนที่กินข้าวอาหารค่ำด้วยกัน all about Missus Next Door's problems นะคะ ตรงนี้ apostrophe s บอกว่าแปลว่าของนะคะ problems คือปัญหาก็คือปัญหาของคุณนายข้างบ้าน with her daughter กับลูกสาว and how Dudley had learned a new word how ตัวนี้ก็คือว่าวิธีการที่ Dudley เนี่ยตอนนี้เขาแบบเรียนรู้คำใหม่นะคะ learn แปลว่าเรียนใช่ไหม new word คือคำใหม่คำว่า won't จะไม่ทำจะไม่ทำอะไรเงี้ยเออเป็นเด็กน่ารักมากเลยลูก <laughs> Mister Dursley tried to act normally try to ตัวนี้แปลว่าพยายาม ที่จะ act normally แบบทำตัวเป็นปกติอะนะ act ก็ทำท่าไป normally ก็ปกติ When Dudley had been put to bed เมื่อ Dudley เนี่ยเอาไปนอนพาไปนอนว่างั้นเถอะนะคะ when นี้เป็นแปลว่าเมื่อไม่ใช่คำถามนะคะ He went into the living room นะคะก็เดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น living room จำกันได้ไหมคะ ห้องนั่งเล่น in time ก็คือทันเวลานะคะ ถ้า on time แปลว่าก่อนเวลา ตรงเวลาพูดผิด <laughs> on time คือตรงเวลานะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า in time ก็จะแปลว่าทันเวลานั่นเองนะคะ To catch the last report on the evening news เมื่อเพื่อที่จะแบบไปได้ยินรายงานข่าวอันสุดท้ายของวันเย็นวันนั้นนะคะ To catch the last report on the evening news evening news นะคะอ่ะนี่คือดัลลีนะคะที่น่ารักก็ what จะไม่อะไรเงี้ยเออนะแม่เขาดูมีความสุขกับการที่ลูกเขาทำอะไรแบบนั้น โอเค so อ่ะเดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ And finally, bird watchers everywhere have reported that the nation's owls have been behaving very unusually today. Although owls normally hunt at night and are hardly ever seen in daylight, there have been hundreds of sightings of these birds flying in every direction since sunrise. Experts are unable to explain why the owls have suddenly changed their sleeping pattern. The newscaster allowed himself a grin. โอเค ตรงนี้นะคะก็เป็นรายงานข่าวแล้วนะคะ Evening News ก็ and finally เขาก็พูดมาสุดท้ายแล้วนะ ประมาณว่าก็มาถึงข่าวสุดท้ายแล้ว bird watchers everywhere bird watchers ก็คือคนที่เขาไปแบบไปส่องนกไปดูนกอะ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย ก็คือนักนักดูนกแล้วกันนะคะ ทุกๆที่เลย everywhere have reported ก็ได้รายงานข่าวมาเรื่อยๆเลยว่า the nation's owls นกฮูกของของประเทศเราเนี่ย have been behaving ก็ทำพฤติกรรมนะคะ behave ก็คือมีพฤติกรรม very unusually today ที่ไม่ปกติเลยพอมี un ข้างหน้าแปลว่าไม่ใช่ไหมคะ unusually ก็ไม่ปกติเลยวันนี้ although แปลว่าถึงแม้ว่า owls normally hunt at night ปกติแล้วเนี่ยนกฮูกเนี่ยมันจะไปออกล่าสัตว์ตอนกลางคืนใช่ไหมคะไปหากินกลางคืนนะ normally ก็คือโดยปกติแล้วก็ hunt แปลว่าล่านะ at night and are hardly ever seen in daylight hardly แปลว่าแทบจะไม่เป็นความหมายปฏิเสธนะคะแทบจะไม่เคยเห็นเลยในกลางวัน in daylight. There have been hundreds of sightings of these birds flying in every direction since sunrise. แต่ว่ามี hundreds ก็คือ hundred คือร้อยแล้วเติม s ก็คือแบบหลายร้อยตัวเลยอะที่ที่มองเห็นอยู่ sightings นะ of these birds ก็คือ owls นะเวลาเราพูดก็อาจจะไม่ได้พูดคำว่า owls บ่อยๆก็เปลี่ยนเป็น birds แทน flying ก็คือกำลังบินไป every direction ทุกที่ทุกทางเลยนะคะ since ตั้งแต่ sunrise ก็คือพระอาทิตย์ขึ้น Experts คือผู้เชี่ยวชาญนะคะ are unable to explain ไม่สามารถนะคะ able แปลว่าสามารถพอ un เข้าไปข้างหน้าเป็นไง ไม่สามารถที่จะ explain อธิบายว่า Why ทำไม owls have suddenly changed their sleeping pattern? ทำไมอยู่ๆเนี่ยเจ้านกฮูกเนี่ยถึงเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน รูปแบบการนอนของมันนะคะอ่ะ suddenly แปลว่าทันทีทันใดนะคะ change แปลว่าเปลี่ยนแปลง sleeping pattern ก็น่าจะเป็นแบบรูปแบบการนอน เช่นมันนอนกลางกลางวันอ่ะแล้วมันออกหากินกลางคืน อยู่ๆมันมาบินกลางวันมันแปลกมาก The newscaster allowed himself a grin. แล้วก็ผู้รายงานข่าว a new uh, new newscaster นะคะก็ให้ตัวเองอ่ะยิ้มยิ้มมานะ grin แปลว่ายิ้มแบบยิ้มอะนะคะอ่ะอันนี้คือนกฮูกเต็มไปหมดแบบนี้ทุกที่เลยบินไปบินมานะแต่นี่เป็น private drive ก็คือเป็นแบบถนนบ้านของครอบครัวเดอร์สลีย์ที่ Harry ไปอยู่ด้วยตอนนั้นใช่ไหมตอนแรก ๆ เลยนะคะ ก็ยังอยู่นะเออตอนหลังเออโอเค paragraph ต่อมานะคะ Most mysterious. And now over to Jim McGuffin with the weather. Going to be any more showers of owls tonight, Jim? Well, Ted, said the weatherman, I don't know about that, but it's not only the owls that have been acting oddly today. Viewers as far apart as Kent, Yorkshire, and Dundee have been phoning in to tell me that instead of rain I promised yesterday, they have had a downpour of shooting stars. โอ้โห เนี่ย ก็คนรายงานข่าว ผู้รายงานข่าวคนแรกเขาก็กำลังจะส่งต่อไปให้คนที่รายงานสภาพอากาศนะ ผู้รายงานข่าวเรื่องสภาพอากาศเนี่ยเขา most mysterious ก็คือมีเรื่อง มันเป็นเรื่องที่ลึกลับมากเลยนะนะคะ mysterious แปลว่าลึกลับลี้ลับนะมากมากที่สุดอย่างเงี้ย most mysterious. And now over to Jim McGuffin. เขาบอกว่าตอนนี้ก็ส่งต่อไปให้คุณจิม McGuffin นะ เกี่ยวกับเรื่อง the weather ก็คือสภาพอากาศ Going to be any more showers of owls tonight, Jim? อ่ะถ้าพูดแบบพูดแบบเร็วๆก็แบบเอ๊ะวันนี้มันจะมีนกฮูกตกลงมาเต็มไปหมดคืนนี้หรือเปล่าจิมนะคะเป็นคำถามแบบขำๆมาเออ Well, Ted. Well ตัวนี้นะคะไม่ได้แปลว่าบ่อน้ำนะหรือว่าแปลว่าดีมันแปลว่าเอ่อ Ted said the weatherman ผู้รายงานข่าวสภาพอากาศก็บอกว่า I don't know about that. ฉันก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีนกฮูกตกลงมาไหมอ่า but it's not only the owls that have been acting oddly today. แต่มันไม่ใช่แค่นกฮูกนะวันนี้ที่ทำตัวแปลกๆนะคะ Not only ก็แปลว่าไม่ใช่เพียงแค่ the owls ก็นกฮูกใช่ไหมคะ acting ก็มีพฤติกรรมมีการกระทำ oddly แปลว่าแปลกประหลาดอันนี้ viewers view ก็คือ view ใช่ไหมเวลามองวิวเงี้ยแต่ viewers ก็เป็นคนคนที่มองเห็นน่ะที่อยู่ไกลๆ as far apart as นะที่ไกลเช่นที่ไหน Kent Yorkshire หรือว่า Dundee เนี่ยก็ phoning in ก็คือแบบโทรเข้ามามาบอกฉันว่า Instead of แปลว่าแทนที่นะ Instead of the rain I promised แทนที่จะมีฝนตกอย่างที่ฉันสัญญานะคะ promise แปลว่าสัญญา yesterday เมื่อวานนี้ They have had a downpour of shooting stars แต่มันมีแบบดาวตกเต็มเลยตกลงมาเต็มไปหมดเลย downpour คือแบบหนักมากอะ shooting stars ก็เป็นดาวใช่ไหมโอ้โห มันก็มีเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ Perhaps people have been celebrating bonfire night early. It's not until next week, folks. But I can promise a wet night tonight. Mister Dursley sat frozen in his armchair. Shooting stars all over Britain, owls flying by daylight, mysterious people in cloaks all over the place, and a whisper, a whisper about the Potters. อ่ะ ตอนนี้เริ่มจะมาถึง Potter ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เออ ก็บอกว่า perhaps แปลว่าบางทีนะ People have been celebrating ก็บอกว่าคนอาจจะกำลังเฉลิมฉลองนะ celebrate แปลว่าฉลอง bonfire night ก็เป็นงาน bonfire นะ early ก็คือล่วงหน้า แล้วเขาก็พูดประมาณขำๆว่า ยังไม่ถึงเลย มันต้องอาทิตย์หน้านะ เออ It's not until next week มันยังไม่ถึงนะ until คือจนกระทั่งสัปดาห์หน้านะ รอก่อนก็ได้นะ folk แบบพูดถึงแบบชาวบ้านประชาชนอะไรอย่างเงี้ย folks นะ But I can promise a wet night tonight แต่ฉันสัญญาได้นะว่าคืนนี้มันต้องเปียกแน่นอนก็คือฝนตกแน่นอน I can promise แปลว่าสัญญา wet แปลว่าเปียกนะคะอ่ะ Mister Dursley sat frozen in his armchair อ่ะ Mister Dursley sat ก็คือนั่ง frozen คือแบบตัวแข็งไปเลยอะค่ะ freeze froze frozen ใช่ไหม in his armchair เก้าอี้ของเขา Shooting stars ดาวตก all over Britain ทั้งอังกฤษนี่เหรอ Owls flying by daylight อ่ะนกฮูกกำลังบินอยู่ในกลางวัน Mysterious people แล้วก็คนลึกลับอ่ะ mysterious ไปขยาย people อ่ะที่ใส่เสื้อคลุมอ่ะ cloaks all over the place อยู่ทุกที่ทุกทางเลย all over คือทั้งหมดเลยนะอ่ะ and a whisper แล้วก็มีเสียง whisper เวลาเล่าเรื่องเราก็ต้องทำเสียงให้มันเหมือนกับแบบ whisper ก็คือแบบมีเสียงกระซิบ เสียงกระซิบเกี่ยวกับใคร เกี่ยวกับ the Potters นะ เกี่ยวกับครอบครัว Potters อ่ะเริ่มไม่สบายใจแล้วจ้ะตอนนี้ <laughs> เริ่มกังวลแล้ว เอ๊ะทำไมมันแปลกๆขึ้นทุกทีนะ ครอบครัว Potter มันโผล่มาเรื่อยๆเลยนะนะคะ ก็ครอบครัวนี้ที่เขาพูดถึงอยู่นะ ตอนนั้น Harry ยังเด็กๆ เดี๋ยวก็วันนี้ก็จบ อี พี หนึ่งทับเจ็ดไปนะคะ ก็อุ๊ย ลืม เดี๋ยวขอคำศัพท์นิดนึงนะคะ จะได้ทบทวนคำศัพท์กันนะคะ มา คำแรกคำว่า improve แปลว่าปรับปรุงพัฒนา mood อารมณ์นะคะคำต่อมา Move แปลว่าเคลื่อนย้าย Behavior แปลว่าพฤติกรรม Wondered สงสัย Pull himself together ควบคุมตัวเอง แต่ถ้าเราจะพูดกับเพื่อนก็ pull yourself together ก็แบบให้เขาอะคุมตัวเองก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้น้องแมวนะคะ <laughs> อ่าคำต่อมา determined ตัดสินใจ mention อ้างถึง told บอก problems ปัญหา daughter ลูกสาว word คำ try พยายาม act ทำตัว normally ปกติ living room ห้องนั่งเล่น report รายงาน อันต่อมานะคะ behave behaving ทำตัวทำพฤติกรรม unusually ไม่ปกติ although ถึงแม้ว่า hunt ล่าสัตว์ hardly แทบจะไม่ hundreds หลายร้อย sunrise พระอาทิตย์ขึ้น experts ผู้เชี่ยวชาญ unable ไม่สามารถ explain อธิบาย suddenly ทันทีทันใด change เปลี่ยน newscaster ผู้รายงานข่าว นกฮูกเต็มหมดเลยจ้า <laughs> โอเค อีกนิดนึงนะคะ mysterious เรื่องลึกลับ weather สภาพอากาศ owls นกฮูกเราเห็นหลายรอบแล้วนะคะ ย้ำกัน owls นะคะ oddly อย่างแปลกๆ instead of แทนที่ promised สัญญา downpour ตกอย่างหนัก อ่ะ last one perhaps บางที celebrate celebrating เฉลิมฉลอง early ล่วงหน้า until จนกระทั่ง folks folks ชาวบ้านผู้คน โอเค I think oh whisper คำหนึ่งนะ whisper กระซิบ The Potters ก็คือครอบครัว Harry Potter นั่นเองนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมทำอะไร อย่าลืมกด like and share นะคะ ครูหนุนเองจ้า Noonny English นะคะ ได้ทั้ง Facebook Page และก็ YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like and share แล้วก็กลับไปฝึกทบทวนเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า บาย.